สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกับน้องอาอีกแล้วเนาะค่ะ สวัสดีกับตอนบ่ายๆ วันหยังว่าวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ บ่าย 2 แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อีนางก็ได้กินข้าวกินอิหยังแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่เห็นว่ามันมีป้ายข้างนอกเป็นตะเข็บนี่ มันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างในก็เป็นแบบนี้คือกัน <laughs> ข้างในก็เป็นแบบนี้คือกันค่ะ มันเป็นเสื้อใส่ซับข้างในเนาะค่ะ เป็นแขนยาว เป็นใส่เสื้อใส่ซับข้างในเวลาหน้าหนาวเนาะค่ะ อีนางก็อยู่ในบ้านบ่ได้ออกไปข้างนอก ก็ใส่แต่เสื้อซับข้างในอย่างเดียวเนาะค่ะ คันว่าออกไปข้างนอกก็จะมีแจ็คเก็ตมีอิหยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้ก็แดด มีแดดออกเนาะค่ะ แดดส่อง พ่อใหญ่เพิ่นได้ไปเฮ็ดงานกับลูกลาว อยู่เทิงข้างบน บนเขาตัดไม้ ตัดไม้นั่นล่ะค่ะ อีนางบ่ได้ไปนำเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางเพิ่งเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านเพิ่งแต่แล้วเนาะค่ะ คลิปนี้อีนางจะมาเล่าให้ฟังวีซ่าที่อีนางเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ว่าอีนางเฮ็ดวีซ่าอีหยังถึงได้ขึ้นมาอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าอีนางคบกับพ่อใหญ่มานี่ 5 ปีแล้วเนาะค่ะ 5 ปีแล้ว เพิ่งจะได้ขึ้นมาอยู่นอร์เวย์มาปีหนึ่งนี่เนาะค่ะ ก่อนหน้านี้อีนางมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวสามเทื่อ วีซ่าท่องเที่ยวนี่พ่อใหญ่เป็นคนเฮ็ดให้เนาะค่ะ ก็คือท่องเที่ยวก็คือแบบว่าเฮาเดินทางไปกับพ่อใหญ่ เดินทางกับพ่อใหญ่แล้วก็เดินทางกลับกับพ่อใหญ่เนาะค่ะ แต่คันว่าผู้ใดที่มีสามีอยู่ต่างประเทศแล้วผู้หญิงอยู่เมืองไทย แล้วเฮ็ดวีซ่า ผู้ชายเฮ็ดวีซ่าให้ผู้หญิงขึ้นมานั่นก็คือเขาเอิ้นว่าวีซ่าเยี่ยมเนาะค่ะ คนอยู่ไทยสามารถเฮ็ดวีซ่าเยี่ยมได้ เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมลูก เยี่ยมหลาน คันว่ามีลูกมีหลาน มีพ่อมีแม่ที่แต่งงานกับคนนอร์เวย์แล้วขึ้นมาอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผู้หญิงสามารถเฮ็ดวีซ่าขึ้นมาเยี่ยมสามี ขึ้นมาเยี่ยมแฟนเยี่ยมสามีอยู่นอร์เวย์ก็ได้เนาะค่ะ มันอายุมันจะได้ 3 เดือนคือกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อีนางเหนื่อย <laughs> ส่วนภาษีนั่นมันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางก็บ่สามารถที่จะบอกได้เนาะค่ะว่าเฮาจ่ายวีซ่าภาษีเท่าใดเนาะค่ะเนาะ แต่ละวีซ่า แต่สำหรับอีนางนั่น วีซ่าท่องเที่ยวที่อีนางจ่ายไปประมาณ 4,000 กว่าค่ะ 4,000 กว่าโครนเนาะค่ะ บ่แม่น 4,000 บาทเด้อ 4,000 กว่าโครนนี่แหละ ต่อเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็จะอยู่ได้ 3 เดือน แล้วบัดทีนี้ ตอนที่อีนางมาอยู่นอร์เวย์รอบนี้ อีนางเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางกับพ่อใหญ่ยังบ่ทันได้แต่งงานกัน ยังบ่ทันได้แต่งงานกัน บ่ทันได้จดทะเบียนสมรสกัน เพราะว่าวางแผนกันเอาไว้ว่าอีนางจะขึ้นมาแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นมา ก่อนที่เฮาจะเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นได้ เฮาต้องเคยขึ้นมาเที่ยวก่อนเนาะค่ะเนาะ เคยขึ้นมาเที่ยว มาเที่ยวอยู่เมืองนอกก่อน มาเที่ยวอยู่นอร์เวย์นี่แหละ แล้วก็เคยมาใช้ชีวิตอยู่กับสามีก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ เห็น คันอีนางจำบ่ผิดว่าจะเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นได้นี่ก็ต้องอยู่นำกันอย่างน้อย 2 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ แบบว่าคบกันเป็นแฟนกัน อยู่นำกัน ใช้ชีวิตอยู่นำกันจั่งซี้นะพี่น้อง ประมาณ 2 ปีเนาะค่ะเนาะ ถึงจะเฮ็ดวีซ่านี้ได้ ตอนที่อีนางเฮ็ดตอนนั้น อีนางกับพ่อใหญ่ก็อยู่กันมา 4 ปีแล้วเนาะค่ะ ส่วนสำหรับขอวีซ่ายากบ่ สำหรับอีนางนั่นขอบ่ยากเนาะค่ะ เพราะว่า ก็คือเอกสารหลักฐานเฮาต้องครบเนาะค่ะ อันเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้น อีนางกับพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดเอง อีนางจ้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางกับพ่อใหญ่บ่อยากเสี่ยง เป็นหยังคือบอกว่าบ่อยากเสี่ยง เพราะว่าอีนางกับพ่อใหญ่เคยเฮ็ดวีซ่าแล้ว วีซ่าแบบวีซ่าซัมบู ซัมบูก็คือคล้ายๆ กันกับวีซ่าคู่หมั้นนั่นแหละ แต่ว่าวีซ่าคู่หมั้นเฮาขึ้นมาแต่งงานอยู่นี่แม่นบ่ แต่ว่า โอ้ย จะเลอ แต่ว่าวีซ่าซัมบูน่ะก็คืออยู่นำกันเหมือนสามีภรรยา แต่ว่าบ่ได้แต่งงาน บ่ได้จดทะเบียนสมรส อันนั้นเขาเอิ้นว่าวีซ่าซัมบูนะคะ สามารถมีลูกได้ สามารถอยู่นำกันยันแก่ยันเฒ่าได้ เพียงแต่ว่าบ่ได้แต่งงานกัน บ่ได้จดทะเบียนสมรสกันแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ อีนางเคยถูกปฏิเสธวีซ่าซัมบูนี่แหละ เพราะว่าตอนนั้นพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้อยากแต่งงาน เพิ่นบ่ได้อยากแต่งงาน เพราะว่าลาวแบบว่าจั่งใด ลาวมีลูกหลายจั่งซี้นะพี่น้อง ลาวมีลูกใหญ่กันเบิดแล้ว หลานลาวก็ใหญ่กันเบิดแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ลาวก็คืออยากเป็นตาอายลูกหลานลาวจั่งซี้นะพี่น้อง ในใจอีนางนะ แล้วก็ในใจอีนางก็คิดอีกอย่างหนึ่งว่าลาวย้านที่จะได้แบ่งสมบัติหรือเปล่า <laughs> อันนี้อีนางบ่รู้เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนั้นน่ะวีซ่าซัมบูน่ะพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเอง อีนางกับพ่อใหญ่เฮ็ดกันเอง ซึ่งแน่ๆ ล่ะว่าเอกสารการขอวีซ่าซัมบู หรือว่าวีซ่าคู่หมั้นนี่มันแตกต่างกันกับเอกสารการขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเยี่ยมอยู่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าวีซ่าซัมบูหรือว่าวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย เฮาขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ เฮาจะขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก แต่ว่าวีซ่าเยี่ยมหรือว่าวีซ่าท่องเที่ยว เฮามาเที่ยวแล้วก็กลับเมืองไทยแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแตกต่างกัน เอกสารตอนนั้นอีนางขาดหลายอย่างอยู่ ขาดรูปถ่าย จะต้องมีรูปถ่ายที่ถ่ายอยู่นำกันแต่ละสถานที่อย่างน้อย 20 ภาพขึ้นไปเนาะค่ะ แล้วก็เฮาจะต้องมีเขียนประวัตินำ ประวัติของพ่อใหญ่ เดินทางมาเมืองไทยจักเทื่อ เดินทางมาอยู่นำกันเมืองไทยจักเทื่อ อยู่ที่ไหนแน่ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเนาะค่ะ นั่นแหละ แล้วก็อีนางก็เขียนประวัติว่า พบเจอกับพ่อใหญ่จักเทื่อ ภายในระยะที่อยู่นำกันมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีนางเดินทางขึ้นมานอร์เวย์จักเทื่อ มาอยู่ตรงไหน มาอยู่กับไผ มาเฮ็ดอิหยังเนี่ย ต้องเขียนให้เบิดเนาะค่ะเนาะ แล้วเขาต้องเขียน พ่อใหญ่ก็ต้องเขียน อีนางก็ต้องเขียนเนาะค่ะ แล้วก็เอกสารส่วนตัวของผู้หญิง บ่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านนี่ทั้งเล่มทะเบียนบ้านเลยเด้ บ่แม่นแค่ชื่อของโตผู้หญิงเด้ ทะเบียนบ้านคุณมี <coughs> ขอโทษขออภัย ในทะเบียนบ้านน่ะ คุณจะมีชื่อจักคนอยู่ในทะเบียนบ้านก็แล้วแต่ จะมีสี่คน ห้าคน หรือว่า 10 คนขึ้นไป คุณจะต้องถ่ายเอกสารมาให้เบิดทุกหน้าเนาะค่ะ โอ้ย นางเมื่อย พูดแล้วมันหายใจบ่ทันพี่น้อง เพิ่งกินข้าวอิ่มพร้อมแหละ นั่นแหละ ถ่ายเอกสารมาทั้งหมด แล้วก็เอาเอกสารไปแปล จากไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ จากไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษ บ่ว่าคุณจะไปประเทศอิหยังก็แล้วแต่ คุณจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษากลางเนาะค่ะเนาะ แปลเป็นภาษาอังกฤษ พอคุณเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วแม่นบ่ เอาบัตรประชาชนแม่นบ่ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านนี่ทุกหน้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อิหยังวะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หน้าพาสปอร์ต ใบเกิดนำหรือเปล่า อีนางบ่มั่นใจนะ เออ ใบเกิดนำ ใบเกิด แล้วก็คันว่าเคยแต่งงาน เคยแต่งงานก็ต้องไปหย่าให้เรียบร้อย คันว่าเคยแต่งงานเคยหย่าก็ต้องมีเอกสารตรงนี้นำ แล้วก็คันว่าผู้ใดที่บ่เคยแต่งงาน ก็ต้องมีเอกสารยืนยันการโสด ก็คือจะต้องไปขอที่อำเภอ อำเภอของทะเบียนบ้านของคุณเนาะค่ะเนาะ คุณมีชื่ออยู่ทะเบียนบ้านไหน อยู่อำเภอไหน คุณต้องไปขอที่อำเภอนั่นเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คันว่าคุณเปลี่ยนชื่อ คันว่าเปลี่ยนชื่อก็ต้องมีใบเปลี่ยนชื่อมา ทุกอย่างที่นางพูดมาก็คือจะต้องเอาไปแปลภาษาทั้งหมดเลยเนาะค่ะ แปลภาษาอังกฤษ พอแปลภาษาอังกฤษเสร็จแล้วปุ๊บ ยังบ่จบนะ ยังใช้บ่ได้จนกว่าจะเอาเอกสารที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปที่สถานี สถานเอกอัครราช ไหนมาบ่แม่น สถานกงสุล เขาเอิ้นกงสุลอยู่แจ้งวัฒนะนั่นแหละ อยู่เส้นที่ว่ามันจะมีเส้นหนึ่งอะ เส้นข้าราชการทั้งหมดเลย อยู่แถวแจ้งวัฒนะเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ เขาจะมีศูนย์กงสุลอยู่ ให้คุณเอาไปประทับตาอยู่นั่น ศูนย์กงสุลเขาจะเฮ็ดหน้าที่ในการว่าให้ ว่าเบิ่งว่าเอกสารที่แปลเป็นภาษาอังกฤษมาว่าเขาแปลถูกต้องทุกโตบ่ เขาเบิ่งทุกโตเลยเด้ แปลถูกต้องทุกโตบ่ คันว่าแปลถูกต้อง เขา กงสุลเขาก็จะประทับตราให้เนาะค่ะเนาะ แต่คันว่าแปลผิด เขาจะวงเอาไว้เลยว่าแปลผิดตรงไหนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาจะเขียนมาว่าแปลแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ให้เฮาเอากลับมา เอากลับมาแล้วก็เอาไปแปลใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาไปแปลใหม่แล้วก็เอากลับไปใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเสียค่าธรรมเนียมในการแปลเอกสาร ของอีนางเสียเล่มละ เป็นแผ่น แผ่นละ 400 เป็นแผ่นนะคะ เป็นกระดาษ A4 น่ะ แผ่นหนึ่งอะ 400 บ่ว่าแผ่นนั้นจะเต็มหน้ากระดาษ หรือว่าจะครึ่งหน้ากระดาษก็แล้วแต่ 400 เนาะค่ะเนาะ 400 คันคุณมีเยอะ คุณก็ต้องเสีย <laughs> จ่ายเงินเยอะในการแปลเอกสาร แล้วพอแปลเอกสารเสร็จปุ๊บ เอาไปประทับตราที่กงสุล คุณก็เสียอีก ประทับตราที่กงสุลนี่เสียอยู่ประมาณ อีนางจำบ่ได้แล้วว่าเสียเป็นแผ่นหรือว่าเสียเท่าใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงนั้นอีนางบ่ได้เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ยังบ่ทันเคยแต่งงาน ยังบ่ทันเคยหย่ามา ก็เลยมีเอกสารบ่หลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอีนางก็ได้เปลี่ยน ได้แปลอยู่สองรอบพี่น้อง เพราะว่าคนแปลให้บ่ถูกต้องเนาะค่ะ บริษัทที่เขารับแปลให้บ่ถูกเนาะค่ะ อีนางก็ได้เสียเงินสองรอบสามรอบนั่นแหละพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พอได้เอกสารตรงนั้นมาปุ๊บ ทีนี้ก็นั่นแหละค่ะ รอบแรกอีนางเฮ็ดเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ก็นั่นแหละ พอส่งไป ส่งเอกสารซัมบูไป ไปส่งอยู่ ไปยื่นขอวีซ่าอยู่ซอยสุขุมวิทซอย 13 เนาะค่ะ สุขุมวิทซอย 13 ตึก VFS นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ประเทศนอร์เวย์จะอยู่ชั้น 8 เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็เสียค่าธรรมเนียมไป 1,000 1,000 1,000 กับอีก 40 บาท เพราะว่าอีนางให้เขาส่งไปรษณีย์กลับมาให้เนาะค่ะเนาะ รอตั้งโดนพี่น้อง รอโดนคักเด้ ไอ้วีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเยี่ยมนะ รอประมาณ 2 อาทิตย์ 14 มื้อแค่นั้น แล้วก็คันว่าเป็นวีซ่าแต่งงาน หรือว่าวีซ่าคู่หมั้น หรือว่าวีซ่าซัมบูนี่ รอโดน รอ 6 เดือน 6-7 เดือนพี่น้อง แล้วก็ช่วงนั้นวีซ่าซัมบูอีนางบ่ผ่านเนาะค่ะ ก็รอโดน พอฮู้ว่าบ่ผ่านแล้วเนี่ย เขาให้เวลายื่นอุทธรณ์นะ 3 อาทิตย์ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ พ่อใหญ่อยู่นอร์เวย์ อีนางอยู่เมืองไทย อีนางก็บ่รู้เรื่อง พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ จั่งใดล่ะ คือเฮ็ดเอกสารการขอยื่นอุทธรณ์บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ค่อยเก่ง พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ฮู้ในการแบบว่าเอกสารอิหยังแหน่จั่งซี้นะ ลาวลองเฮ็ดเองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวีซ่าเยี่ยมอะ ของอีนางลาวเฮ็ดเองเบิดเลย ทั้งสามเทื่อก็ผ่านเนาะค่ะ แล้วพอฮู้ว่าบ่ผ่านแล้ว รอตั้งโดนจนกว่าพาสปอร์ตจะตีกลับมาพี่น้อง รอโดนคัก อุ้ย รอโดนคักพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ พอวีซ่าซัมบูบ่ผ่านแล้วก็เสียเงินไปฟรีๆ เลย 45,000 45,000 45,000 กว่าๆ บาทเนาะค่ะ คันว่าตีเป็นเงินนอร์เวย์ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่า หมื่นกว่าโครนนี่แหละเนาะค่ะ เสียเงินไปฟรีๆ บ่ได้คืนนะคะ เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาขอวีซ่า แต่ว่าเอกสารเฮาบ่ครบเอง วีซ่าบ่ผ่าน มันเป็นความรับผิดชอบของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เงินคืน แล้วพอบัดทีนี้วีซ่าคู่หมั้น คู่หมั้นอีนางบ่เฮ็ดเองแล้วเนาะค่ะ พ่อใหญ่บ่เฮ็ดเอง พ่อใหญ่จ้างเขาเฮ็ดให้ ก็คือจ้าง ก็คือคันว่าสิจ้างผู้ใดเฮ็ดวีซ่า วีซ่าหยังก็แล้วแต่ เฮาต้องเบิ่งดีๆ เนาะค่ะ บางทีเนี่ย <coughs> บางคนเขารับเฮ็ดวีซ่าแต่เขาเฮ็ดบ่เป็นก็มี บางคนเขาเฮ็ดวีซ่าให้แล้ววีซ่าเฮาบ่ผ่าน บ่ผ่านเขาก็บ่ได้รับผิดชอบก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้อีนางโชคดีหน่อยที่ว่าไปเจอคนเก่งดี เขาเฮ็ดวีซ่าให้เนาะค่ะ วีซ่าคู่หมั้น เขาเฮ็ดแป๊บเดียวค่ะ ในการขอเอกสารนู่นนี่นั่น อีนางก็วีซ่าคู่หมั้นนี่ก็ต้องเอาเอกสารของอีนางไปแปล ไปแปลแล้วก็เอาไปประทับตราที่กงสุลอีกคือเก่า เพราะว่ารอบแรกที่อีนางเฮ็ดไปอะนะ มันใช้บ่ได้แล้ว มันมีอายุจำกัดของมันเนาะค่ะ อีนางก็จะต้องแบบว่าเฮ็ดใหม่เอง เฮ็ดใหม่ทั้งหมดเลย เอกสาร บ่ว่าจะเอาเอกสารทุกอย่างไปแปล ไปแปลแล้วก็เอาไปประทับตราที่กงสุล ต้องเฮ็ดใหม่หมดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็การขอเอกสารยืนยันในการโสดก็ต้องขอใหม่เนาะค่ะ ไปขอที่อำเภอเนาะค่ะเนาะ ขอใหม่ ขอใหม่คือกัน เสร็จปุ๊บ คนที่เขาเฮ็ดวีซ่าให้ เขาก็จะบอกเฮาเลยว่าให้เฮาเตรียมอันนั้นเด้อ เตรียมอันนี้เด้อ แล้วก็ให้เฮาเตรียมรูปถ่ายเด้อ ร่างรูปถ่ายออกมาเด้อ นู่นนี่นั่น แต่ว่าฮู้สึกว่าอีนางส่งรูปถ่ายให้เขา แล้วเขาปริ้นออกมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็ดีอยู่ค่ะ คนเฮ็ดวีซ่าให้อีนางรอบนี้คือเขาจัดการดูแลได้ดีมากเนาะค่ะ จ่ายก็บ่แพงพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนี่แหละค่ะ 10,000 บาทเนาะค่ะ 13,000 บาท ค่าเฮ็ดวีซ่าเนาะค่ะเนาะ ค่าจ้างเขาเฮ็ดวีซ่า แล้วก็เขียนประวัติ เขียนประวัติเขา อีนางจะต้องเขียนแบบไหน พ่อใหญ่จะต้องเขียนแบบไหน ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงจะต้องเขียนแบบว่าตรงกันเนาะค่ะ แบบว่าเขียนให้มันคือๆ กันน่ะพี่น้อง นึกออกปะ <coughs> นั่นแหละ เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ ถึงเวลาไปยื่นวีซ่า ทางคนที่เขาเฮ็ดวีซ่าให้เขาก็เตรียมนัดหมายให้เฮาเละเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นัดไปรับวีซ่ากันเนาะค่ะเนาะ เสร็จทีนั้นก็ไปยื่นวีซ่า ช่วงนั้นอีนางก็มีความเสี่ยงอยู่เด้ เพราะว่าตอนนั้นโควิดระบาดเนาะค่ะเนาะ โควิดระบาด ประเทศนอร์เวย์ปิดประเทศอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขา แต่ว่าวีซ่าน่ะเขาเปิด เขาก็ปิดให้ยื่นวีซ่าคือกัน แต่ว่าวีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่าแต่งงานนี่เขาเปิดให้ยื่นได้เนาะค่ะ เขาเปิดให้ยื่นได้ แต่ว่าวีซ่าเยี่ยม วีซ่าท่องเที่ยวบ่สามารถที่จะยื่นได้ เพราะว่าเขาปิดเนาะค่ะ เขาบ่ให้เดินทางออกนอกประเทศน่ะนะพี่น้อง แต่คันว่าผู้ใดที่มีสามีอยู่ที่นี่ แล้วต้องการที่จะขึ้นมาอยู่กับสามีที่นี่เลยเนี่ย เขาเปิดให้เฮ็ดอยู่ตอนนั้น อีนางก็กับพ่อใหญ่ก็มีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าหยัง อีนางกับพ่อใหญ่เนี่ยอายุห่างกันหลายหลายพี่น้อง อายุห่างกันหลายคัก ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าเขาจะปฏิเสธน่ะนะ คันว่าเขาปฏิเสธนี่ก็คือเสียเงินฟรีๆ อีกพี่น้อง เออ เสียเงินก็พอๆ กันกับเฮ็ดวีซ่าซัมบูแหละพี่น้อง เสียเงินประมาณ 40,000 กว่า 45,000 45,000 บาทนี่แหละ เสียให้ค่าธรรมเนียมวีซ่า เอ้ย เสียให้ค่าวีซ่าเขาเนาะ เอ้ย บ่แม่น เขาเอิ้นหยังว่าเสียค่าก่อนวีซ่าน่ะ นั่นแหละค่ะ งงบ่พี่น้อง เนาะค่ะ ทีนี้ก็พอยื่นไป พอยื่นเสร็จปุ๊บ ระยะเวลาที่จะต้องรอน่ะ 6 เดือนพี่น้อง แต่ภายในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ย ทางสถานทูตเขาจะส่งข้อความมาให้เฮาทุกเดือนเลย ส่งข้อความมาให้เฮาทุกเดือนว่าเอกสารของเฮาดำเนินไปถึงไหนแล้ว ตรวจสอบไปถึงไหนแล้ว อยู่ที่ระดับไหนแล้ว นู่นนี่นั่น จนประมาณอีนางรอประมาณ 6 เดือนกว่าเกือบ 7 เดือน อีนางก็ได้รับจดหมาย ได้รับข้อความมาว่า พาสปอร์ตกำลังเดินทางมาหาอีนาง อีนางก็ลุ้น ตอนนั้นเฮายังบ่สามารถรู้เด้ว่าวีซ่าผ่านหรือว่าบ่ผ่าน เขาจะส่งข้อความมาให้เฮา บอกเฮาว่าพาสปอร์ตกำลังจะถูกส่งกลับคืนหาเจ้าของจั่งซี้นะ โอ้ย อีนางก็ลุ้นพี่น้องเอ้ย ลุ้น โอ้ย กูจะได้บ่น้อ วีซ่ากูจะได้บ่น้อ ช่วงโควิดด้วยช่วงนั้นนะพี่น้องขา โอ้ย สิสรุปแล้วผ่านเนาะค่ะ วีซ่าผ่าน พอวีซ่าผ่านปุ๊บ อีนางก็ไปบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เตรียมจองตั๋วเครื่องบิน เดินทางวันไหนวันไหนเนาะค่ะ แล้วช่วงนั้นก็ต้องไปแบบว่าไปตรวจโควิด แล้วก็ต้องมีใบตรวจโควิดไปยืนยันกับ ตม. นำจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของอีนางอยู่ที่ว่าวีซ่าอีนางผ่านเนาะค่ะ ช่วงโควิด ช่วงโควิดพอดีวีซ่าผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มาเล่าประสบการณ์การเฮ็ดวีซ่าของอีนาง เล่าแบบคร่าวๆ ไวๆ เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยอีนางเมื่อย เว้าแล้วมันหายใจบ่ออก กินข้าวอิ่มนำพี่น้อง มันก็เลยหายใจบ่ทัน <laughs> พี่น้องคะ อีนางนั่งอยู่บ้านคนเดียว พ่อใหญ่ลาวเปิดฮีตเตอร์ทิ้งไว้ ไฟบ่ได้ก่อแล้ว อีนางก็งงกับพ่อใหญ่อยู่ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะพ่อใหญ่ หนูเป็นคนแบบว่า <laughs> เดาใจลาวยากพี่น้อง เดาใจลาวยาก ตอนที่ว่าหิมะตก อากาศหนาวๆ ติดลบ ลาวบ่เปิดฮีตเตอร์ ลาวก่อไฟอย่างเดียว แล้วบัดเวลามื้อนี้แดดออก แดดออก ลาวเปิดฮีตเตอร์ เอาเข้าไป <laughs> เอากับพ่อใหญ่อีนางเข้าไป พี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตให้พี่ๆ น้องๆ ฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องการเฮ็ดวีซ่า คันว่าผู้ใดสงสัยหรือว่าอยากถามอีหยังเกี่ยวกับวีซ่า ถามอีนางมาได้เด้อ คันว่าอีนางฮู้ อีนางสิตอบให้เนาะค่ะเนาะ คันว่าอีนางบ่ฮู้ อีนางก็สิไปหาข้อมูลมาให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนช่องของอีนางก็อีนางได้เปลี่ยนชื่อช่องเด้อพี่น้องเด้อ อีนางเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเมียฝรั่งบ้านนอก ให้มันสมกับ ให้มันแมทกันกับชีวิตประจำวันของอีนางเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือใช้ชื่อเมียฝรั่งบ้านนอก เป็นหยังคือตั้งชื่อช่องว่าเมียฝรั่งบ้านนอก เพราะว่าอีนางอยู่นอกเมือง อยู่ต่างประเทศที่อยู่นอกเมือง ไกลเมืองออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คันว่าเป็นภาษาชาวบ้านเฮาก็บ้านนอกนั่นแหละพี่น้อง ต่างจังหวัดบ้านนอกนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ใช้ชีวิตก็บ่ได้เหมือนกันกับคนอยู่ในเมือง คนที่ว่าอยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ คนที่อยู่ตามชนบทนี่ก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีนางก็เลย แล้วก็การเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ เรื่องอาหารการกิน อีนางก็กินแบบบ้านๆ เนาะค่ะ บ่ได้เลิศหรูอิหยัง อีนางก็เลยตั้งชื่อช่องว่าเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเมียฝรั่งบ้านนอกนำเด้อค่ะเด้อ อีนางก็จะพยายามเฮ็ดคลิปอัปเดตซุมื้อเนาะค่ะ คันว่าอยากฮู้เรื่องหยัง อยากถามเรื่องหยัง คอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยเนาะค่ะเนาะ อีนางสิตอบให้เนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย